ทาดา โอ้ย เปลืองไหม เดี๋ยวนะ ขอขยับหน่อยนะ ไอ้มันยาวไปยังคะ ก็ยาวขึ้นกว่าทุก ยาวตลอดเลยวะ พยายามให้เหลือน้อยๆ เพราะว่ามันเปลืองไหม เราจะฝึกให้เหลือปมน้อยนะคะ สักประมาณนี้เนาะ เพราะว่าที่ผ่านมามันเกินนิ้วนึงตลอดเลย หนูจะให้มันแบบ ไม่อยากให้มันเยอะเกินไป เปลือง มันก็น้อยไปแล้วอะ จริงใช้มือผูกก็ได้แหละ นี่ค่ะ อันนี้ก่อนนะคะ หนึ่งนะคะ อย่าสับสนอีเส้นนี้กับอีเส้นนี้นะคะ ตัดอีเส้นนี้ก่อนเราจะได้ไม่งง เราจะได้เห็นเต็มที่เลย ยัง จะแต่งให้หมดทุกสิ่งทุกสิ่งก็เยอะแหละเนี่ย มันก็จะงดงามพอดี จะต้องฝึกให้ไวขึ้นมัดปม แต่จริงๆ ถ้าแค่หนูว่ามัดปมนะ เอางี้ง่ายนะ พอไปเรื่อยๆ แล้วจะรู้สึกง่าย แค่พยายามให้มันสม่ำเสมอ 90 องศาไหมเนี่ยกูเนี่ย แต่มันจะมีปมนู้นปมนี้อื่นแยกอีกนะคะ สำหรับแผลเล็กแผลน้อยซ่อนในเย็บกับตะเข็บอะไรไม่รู้อะเยอะแยะอีกนะ คือเทคนิคเย็บผ้าขั้นสูงอะไร แต่อันเนี้ยคือ basic เอาแค่ basic ก็พอแล้วกูยังไม่ถึงแบบมหาปรมาจารย์ด็อกเตอร์ขนาดนั้น จริงๆ ถ้าคนทำมัดมือก็ได้นะคะ จริงๆ ถ้าจะมัดมือ จริงๆ ก็ต้องมัดมือได้แหละ ถ้าคิดว่ามัดมือง่าย แต่พอเราใช้อุปกรณ์มัดไปเรื่อยๆค่ะ จะรู้สึกว่า เออ ใช้อุปกรณ์มัดอะก็ง่ายนะ เพราะมือมันก็ใหญ่ เห็นไหม ทำเป็นปมๆนะคะ เพื่อที่จะเวลาตัดไหมนะ ตัดไหมง่ายนะคะ นัดตัดไหมวันไหนคะ เอาให้ดูว่าถึงไหม ถึงเนื้อข้างล่างนะ แผลจะได้ติดกันนะคะ แล้วก็ต้องขนาดเท่ากัน ขนาดเท่าๆแบบไม่ได้แบบห่างกันมากให้แผลไม่สวยอย่างนี้ใช่ปะ ฉันก็พยายามทำให้แบบอีตัวเหลือปลายน้อยที่สุด พอเราเริ่มถนัดแล้วนะคะ ก็จะต้องมัดให้ไวขึ้น จริงๆนะมัดก็ได้นะคะ มันจะแบบนี้ กูก็ถือสองมือสองไม้เลย ไม่ได้วางตัวไหนลงเลย พอแล้ว ผลที่ได้นะคะ